รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ร่วมกับบริษัทเอส
ยกกันไป รบ
แอนด์ ซี Emporium จำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ยกขยี้สุขีช่องสาม
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับไอซี่ตรีชดาเช่นเคยนะคะในรายการยกโขยงยกขยี้นะคะ
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ
ตอนนี้ไออยู่ที่จังหวัดราชบุรีและที่ไอยืนอยู่ตรงนี้นะคะไม่ต้องคิดเป็นอื่นไกลเลยค่ะเราจะเห็นวัวใหญ่
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ
ๆ อย่างนี้นะคะเราอยู่ที่สหกรณ์นมหนองโพจังหวัดราชบุรีนะคะ
ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปด้านในเขามีหลากหลายที่เลยนะ
ตื่นก็ยกกันไป
ไม่ว่าจะเป็นโครงการหลวงหรือว่าจะเป็น
ยกขยงฟอร์มใหญ่
Daily Hut Cafe นะคะ เดี๋ยวตามไอเข้าไปเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสมัยตอนเด็กๆนะคะไอจะชินแค่รสจืดรสช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่ารสนี้เนี่ยคือสมัยใหม่หน่อยนะคะมีเพิ่มความผลไม้เข้ามาเดี๋ยวจะลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
ได้ค่ะ
อุ้ยมันเลิศอ่ะ
คืออย่างนมเปรี้ยวพาสเจอร์ไรซ์อะค่ะ รสชาติเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อเพื่อว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่เบื่อ
เราจะทำเมนูแรกคือจะเป็นเต้าหู้ดำต้มยำนะคะ ใส่หมูก้อน
อืม
เราก็จะมีวัตถุดิบก็คือจะมีเต้าหู้ดำ
ปกติเต้าหู้มันจะขาวใช่ไหมทำไมถึงเป็นเต้าหู้ดำคะเนี่ย
เขาก็จะเอาไปต้มก่อนต้มด้วยเครื่องสมุนไพร
อ๋อ อ๋อเลยคะ
แล้วก็ต้มนานๆตุ๋นไว้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อันนี้มีเฉพาะที่นี่ได้ข่าวมาว่าโอ้โห
ใช่ค่ะใช่ เราก็จะหั่นเต้าหู้เป็นสองส่วนอย่างนี้นะคะ
อ่า เป็นลูกเต๋า
ไม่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 เต๋าทำแบบนี้เลย
ไม่เต๋า
เพราะว่าถ้าเล็กปั๊บมันเวลาเราไปทอดมันจะไปต้มมันจะเละ
เละ อ๋ออ๋อเราต้องใส่เต้าหู้
ใช่ค่ะต้องใส่เต้าหู้ดำลงไป
ลงไป ลงอ๋อหลังจากที่หมูสุกแล้วหมูสับเนี่ยเคล็ดลับมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำไม่เดือดเนี่ยใส่ไปไม่ได้นะมันคาว
ใช่
นี่ก็มีความรู้นะหนูอะ
ช่วงเที่ยวทั่วไทยไปกับหนองโพ
ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านใน Daily Hut Cafe แล้วนะคะสังเกตได้ว่าโหคุณผู้ชม ลูกค้าเยอะมากๆ เป็นช่วงเวลากลางวันที่ทุกคนผ่านไปผ่านมาแถวราชบุรีนะคะ เห็นตัววัวใหญ่ๆ ต้องต้องเข้ามาเช็คอินที่นี่ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกับพี่ออยนะคะ ประชาสัมพันธ์ของหนองโพก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็
เอาล่ะค่ะ
หนองโพแดรี่ฮาร์ทยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วพี่เขาจะพาทัวร์ไปข้างในว่าเขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เดี๋ยวตามไอ้มาเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตค่ะ
อันดับแรก
ก็จะมีทั้งหมดสี่รสชาตินะคะ ก็จะเป็นรสสับปะรด ซึ่งสับปะรดอันเนี้ยของเราจะใช้สับปะรดจากสวนผึ้ง
โอ้
อ่า ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลไม้ของในอ่าราชบุรีของเรา
ของราชบุรีเลยนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มะพร้าวเป็น อันนี้เป็นรสวุ้นมะพร้าวค่ะ
ก็จะมีวุ้นมะพร้าวอยู่ด้านในด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รสธรรมชาติ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อโยเกิร์ตล้วนๆเลย
เป็น original เลยนะคะ
ใช่ค่ะส่วนอ่ารสชาติสุดท้ายก็จะเป็นรสชาติสตรอเบอรี่
อื
ค่ะ
ม อันนี้ก็คือเหมือนกัน อยากจะทราบว่าอย่างเงี้ย โอ้ยราคาแค่ สิบสาม บาท
ใช่ค่ะสิบสาม
อ๋อ
บาท
แล้วก็ได้ข่าวว่าคือไม่ได้มีประโยชน์เดียว รสชาติก็อร่อยด้วยนะคะ อันนี้เป็นรสชาติใหม่ไหมคะ สับปะรดเนี่ย
ไม่ค่ะ เป็นรสชาติดั้งเดิมที่เราขายอยู่อะค่ะ แล้วก็จะเป็นรสชาติที่ค่อนข้างที่จะขายดี
ขายดีด้วยนะคะ เพราะอาจจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะเออเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
ใช่เปรี้ยวๆหวานๆของสับปะรด ค่ะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาต้องลองโยเกิร์ตที่นี่นะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ต่อไปต่อไปก็จะมีนมอ่าพาสเจอไรส์ที่เป็นนมเปรี้ยว
สินค้าต่อมา
เป็นนมถุง
อืม นี่จำได้ไหมคะ สมัยเด็กๆ ตอนเป็นนักเรียนอยู่อนุบาลปหนึ่งปสองปสามเนี่ย มีนมถุงอย่างนี้เลย คือต้องกินทุกวัน
ใช่
ตอนกลางวันเนี่ยเขาจะมีอ่ามาแจกที่โรงเรียนนะคะ เนี่ยเป็นนมถุงขนาดเนี้ย ตอนนี้สมัยนี้ สิบ บาท สมัยหนูถุงละสามบาท <laughs> นานมาก คือนานมาก
ใช่ค่ะ ก็อย่างอ่าพวกนมพาสเจอไรส์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีทั้งที่เป็นนมเปรี้ยวแล้วก็นมสดอ่ะถ้านมสดจะเป็นตู้นี้ก็จะเป็นรสชาติจืดหวานช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็กาแฟใช่ค่ะ
อืม นี่นี่นี่ นี่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย
ถ้าถ้าที่โรงเรียนเป็นนมโรงเรียนส่วนใหญ่น่าจะเป็นนมจืด
ใช่ใช่ใช่เนี่ย
กับช็อกโกแลตแล้วก็สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือคุ้นเคย
ใช่ค่ะ
มากๆ มีตรานี้ด้วยเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยใช่เลยเนี่ยค่ะ
อ่า
ใครที่ผ่านยุคนั้นนะคะ จะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับเนี่ยนมหนองโพตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าตอนโรงเรียนกลางวันเขาจะมาแจกให้เด็กนักเรียน แต่เนี่ยความที่แบบว่าหนูแอบ
ใช่
แอบ เลยไม่โต เป็นคนไม่ชอบทานนม แต่ตอนนี้มีหลากหลายรสให้เลือก
ใช่ค่ะ
คิดว่าชอบทานมากขึ้นนะคะอ่า
ใช่
ปกติเป็นคนชอบทานรสช็อกโกแลตค่ะ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยบังคับให้ทานรสจืด
ค่ะ
ซึ่งมันต่างกันไหมคะ คุณ คุณประโยชน์
อ่าถามว่าคุณประโยชน์จริงๆอ่ะไม่ได้ต่างกันแต่ว่าด้วยอ่าในส่วนของนมจืดอะค่ะมันจะ เหมือนกับว่าเป็นนมธรรมชาติเพียวๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่มีผสมน้ำตาลไม่มีผสมช็อกโกแลต
ไม่ได้มีส่วนผสมใช่ค่ะ ก็อย่างจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนนี้เนี่ยจะบอกว่าช็อกโกแลตกับกาแฟจะเป็นรสชาติที่ขายดีที่สุดแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยค่ะเหมือนผู้บริโภคเองแล้วก็กลุ่มลูกค้าหันมาใส่ใจรักสุขภาพมากขึ้นนมจืดก็จะยังเป็นรสชาติที่ขายดีที่สุดทั้งทั้งอ่ะทั้งตัวพาสเจอไรส์เองแล้วก็
อืม รักสุขภาพมากขึ้น อืม อืม
ยู เอช ที ที่เป็นนมกล่อง
อืม โอเคค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นพาสเจอไรส์ชนิดขวด
อืม อันนี้เพิ่งเพิ่ง
ซึ่ง
เพิ่งผลิตไหมคะ
มีนานแล้วค่ะแต่ว่าที่อื่นจะไม่มี
อ่า
ถ้าอยากทานแบบเป็นขวดจะต้องมาที่ Dairy Hut แล้วก็ร้านที่ขายผลิตภัณฑ์หนองโพในใช่ค่ะ
เท่านั้น
ตาม
อืม
ห้างจะยังไม่มี ตามในเซเว่นเราจะส่งแค่ที่เป็นนมถุงเท่านั้น
อ๋ออ๋อ
บางคนก็จะรู้สึก happy มากกว่าเวลาใช่เป็นนมขวด
ที่ได้กินนมขวด พลาสติกนะ มัน มัน มันคลาสสิกนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะปกติอะถ้าไม่เป็นกล่องก็เป็นถุง
ใช่ค่ะ
อ่า ถ้าเกิดอยากจะได้
มีแบบขวด
feel ประมาณนี้นะ ต้องมาที่ Daily House Cafe เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อสมัยตอนเด็กๆนะคะ ไอซ์จะชินแค่รสจืด รสช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่ารสนี้เนี่ยคือสมัยใหม่หน่อยนะคะ มีเพิ่มความผลไม้เข้ามา เดี๋ยวจะลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ
ได้ค่ะ
อุ๊ย มันเลิศอ่ะ น่าจะมีตั้งแต่สมัยไอซ์เด็กๆนะ จะได้แบบว่าชอบทานนม
คืออย่างนมเปรี้ยวพาสเจอไรส์อะค่ะ รสชาติเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อเพื่อว่าลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่เบื่อ อย่างเมื่อก่อนตอนสมัยออยเด็กๆอ่ะจะมีรสมะนาว
จริง
รสลิ้นจี่
อุ๊ย มีด้วยเหรอ
รสสับปะรดค่ะ
นี่ไง เกิดไม่ทัน ไม่ ไม่ได้เกิดไม่ทันเกิดเร็วไปหน่อย
<laughs> ด้วยความที่เราอยู่เราอยู่ใกล้โรงงาน เราก็จะได้ชิม
อ๋อ
เพราะว่าอย่างบางทีถ้ามันเป็นรสชาติที่มันเป็นเฉพาะผลไม้บางบางช่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นช่วงฤดูฤดูป่ะคะ
ก็จะผลิตเฉพาะบางช่วงอะถ้าสมมุติว่าหมดช่วงฤดูกาลหรือว่าลูกค้าแบบนิยมไปบริโภคผลไม้ประเภทอื่น เราก็จะเปลี่ยนทดลองสูตรเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ
ถ้าเกิดมีช่วงแบบช่วงหน้าทุเรียน
ทุเรียนน่าจะต้องเป็นไอศครีม เพราะว่ากับนมใช่ค่ะมีค่ะ
อ๋อแต่มีนะ แต่มีนะคะคุณผู้ชมค่ะ ใครที่ชอบทานทุเรียนเนี่ย ก็จะมีแปรรูปเป็นไอศครีมทุเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ เออ
สำหรับลูกค้านะคะ หรือว่าท่านใดที่ต้องการจะสนใจที่จะดื่มนมหนองโพนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเลยนะคะ แวะมาได้ที่ Dairy Hut หนองโพนะคะอยู่ถนนเส้นเพชรเกษมนะคะ
อืม
มาจากกรุงเทพจะไปราชบุรี เพชรบุรี หรือหัวหินสามารถแวะได้เลยค่ะ นมไอศครีมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาจากนมเนี่ยรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ
อ่า ก็ต้องขอขอบคุณพี่ออยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวยด้วยนะคะ น่ารักด้วย ใจดีด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เดี๋ยวไปเจอไอซ์ในช่วงทัวร์ทั่วตลาดค่ะ
เราจะทำเมนูแรกคือจะเป็นเต้าหู้ดำต้มยำนะคะ ใส่หมูก้อน
อืม
เราก็จะมีวัตถุดิบก็คือจะมีเต้าหู้ดำ
เต้าหู้ดำ ไม่เคยเห็นเลยเต้าหู้ดำเป็นยังไงคะ
ค่ะนี่ อันนี้เป็นเต้าหู้ดำ
อ๋อทำไมปกติเต้าหู้มันจะขาวใช่ไหมทำไมถึงเป็นเต้าหู้ดำคะเนี่ย
เขาก็จะเอาไปต้มก่อนต้มด้วยเครื่องสมุนไพร
อ๋อ อ๋อเลยคะ
แล้วก็ต้มนานๆตุ๋นไว้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อันนี้มีเฉพาะที่นี่ได้ข่าวมาว่า
ใช่ค่ะใช่
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยง
บิ๊กซี
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดนะคะ และตอนนี้นะคะไอยืนอยู่ที่ตลาดเทศบาลเมือง
เทศบาลเมืองโพธาราม
นี่แล้วคนที่อยู่ข้างๆไอซ์นะคะ แม่ค้าคนสวยดูดิดูดิดูการแต่งตัว
<chuckles>
โอ้ happy มาก สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่นกนะคะจะพาไอซ์มาเดินทัวร์ทั่วตลาดเพื่อจะมาช้อปปิ้งวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำเมนูของวันนี้นะคะ
ทำทำเมนูของวันนี้
เดี๋ยวตลาดจะกว้างขนาดไหนมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่นกต้องจูงมือไอซ์ไปจูงมือเดี๋ยวตามมาค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
โอ้ตลาดกว้างขวางมากเลยของ
ยกขยี้สุขีช่องสาม
เยอะมากนะคะ
สนุกสนาน
เราจะเริ่มซื้ออะไรก่อนแล้วก็เป็นเมนูอะไรคะเนี่ยวันเนี้ย
สามหลายรายการต้องหลบ
เราเราจะทำเมนูแรกคือจะเป็นเต้าหู้ดำต้มยำนะคะใส่หมูก้อน
ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่และท่านที่เคารพ
อืม
เราก็จะมีวัตถุดิบก็คือจะมีเต้าหู้ดำ
เต้าหู้ดำไม่เคยเห็นเลยเต้าหู้ดำเป็นยังไงคะ
ค่ะนี่ อันนี้เป็นเต้าหู้ดำ
ใหญ่
อ๋อทำไมปกติเต้าหู้มันจะขาวใช่ไหมทำไมถึงเป็นเต้าหู้ดำคะเนี่ย
ชิมไป
เขาก็จะเอาไปต้มก่อน ต้มด้วยเครื่องสมุนไพร
อ๋อ อ๋อเลยคะ
แล้วก็ต้มนานๆตุ๋นไว้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อันนี้มีเฉพาะที่นี่ได้ข่าวมาว่าโอ้โหอันนี้ต้องใช้เท่าไหร่อะเดี๋ยวมีอะไรบ้างคะเต้าหู้ดำสองสองก้อน
ใช่ค่ะใช่ กระเทียมกับพริกเครื่องเคียงก็เราจะไปซื้อร้านผักเนาะ
โอเคงั้นเอาเต้าหู้ดำแล้วก็หมูสับค่ะแม่ค้าคะพอจะรู้ไหมคะวิธีการทำทำไมถึงเป็นเต้าหู้ดำได้
เออมันเขาเอาไป ไปต้มเหมือนต้มพะโล้อะค่ะ
อ๋อแต่จริงๆก็คือเป็นเต้าหู้ขาวที่ทำมาจากถั่วเหลืองนี่แหละใช่ไหมคะอ๋ออันนี้คือมีมือเฉพาะที่นี่อ่ะเมนูนี้คือเอามาทำ
ต้มยำเต้าหู้ดำ
ต้มยำเต้าหู้ดำนะคะโอเคงั้นใส่ถุงเลยค่ะชิ้นเท่าไหร่คะ
ยี่ห้าค่ะ
ชิ้นละยี่สิบห้า แล้วราคาต่างกันไหมกับเต้าหู้ขาวถ้าสมมติ
ต่างกันค่ะ ถ้าเต้าหู้ขาวจะแผ่นละสิบบาทค่ะ
โอ้ นี่นะ นี่นะ เล็กกว่าด้วยนะ ยี่สิบห้า บาท แต่คิดว่าน่าจะอร่อย เพราะว่าเขาบอกว่าเต้าหู้ดำเนี่ยเป็น signature ของที่นี่ มีเฉพาะที่ราชบุรีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะออกมายังไง เมื่อนำมาปรุงอาหารแล้ว โอเค เราได้เต้าหู้ดำแล้ว ขอบคุณค่ะ แล้วเดี๋ยวไปซื้อต่อไปคือ
เครื่องต้มยำค่ะ
เครื่องต้มยำ ตามไปเลยค่ะ โอ้ ที่นี่ผักสดมากๆเลย วัตถุดิบดีมากๆเลย อันนี้เมนูที่เราจะต้องซื้อต่อไปก็คือเมนูต้มยำอะไรนะคะ
ต้มยำเต้าหู้ดำหมูก้อนนะคะ
เราต้องใช้อะไรบ้าง
เราก็จะมีพริกขี้หนูสวน
นี่พริกขี้หนูสวนเอาแบบเด็ดเด็ดแล้วเนาะ
อ่า สดๆนี่เลยเด็ดแล้วใช่ เด็ดเลย
เอาเด็ดแล้ว อันนี้ถุงเท่าไหร่คะป้า
ยี่สิบค่ะ
ว้ายทำไมมันเยอะจัง ยี่สิบบาทเอาหนึ่งถุงแล้วก็อะไรอีกคะ
เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่เขาจัดเป็นชุดเลย
มะนาว
มะนาว ป้านี่มาขายทุกวันป้า นี่สดเลยทุกวันไหม
ค่ะ
มาจากสวนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็ดเองเลยป่ะคะ <laughs> ตอนนี้เราได้อะไรแล้วบ้าง ได้ อันนี้ที่เราใช้ในเครื่องทำต้มยำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีมะนาว พริกขี้หนูสวน ทำไมต้องใช้พริกขี้หนูสวนคะ
พริกขี้หนูสวนนี่มันจะให้ความหอม
อืม แต่ถ้าเป็นพริกขี้หนูอันเนี้ยจินดาใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่หอมไม่ได้อ๋อ
มันมันจะไม่หอมใช่
โอเค นี่เราได้วัตถุดิบแล้วนะคะ นี่สดๆ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้าบาทค่ะ
สี่สิบห้าบาท อุ้ยนี่ถ้าอยู่เมืองหลวงนะคะ อยู่บางกอกซื้อไม่ได้นะคะ สี่สิบห้าบาท อ่ะ เราได้ครบแล้วนะคะ อ่ะ คุณผู้ชมคะ เราได้วัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ไปเจอกันในช่วงชิมขโมงโฉงเฉงค่ะ
เราก็จะหั่นเต้าหู้เป็นสองส่วนนี้นะคะ
อ่า เป็นลูกเต๋า
ไม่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 เต๋าทำแบบนี้เลย
ไม่เต๋า
เพราะว่าถ้าเล็กปั๊บมันเวลาเราไปทอดมันจะไปต้มมันจะเละ
เละ อ๋อ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็หั่นเป็นแบบประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่ใช่ ใช่
เล็กมากไปมันจะเละนะคะ อ๋อ เราต้องใส่เต้าหู้
ใช่ค่ะ ต้องใส่เต้าหู้ดำลงไป
ลงไป ลงอ๋อ หลังจากที่หมูสุกแล้ว หมูสับเนี่ย เคล็ดลับมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำไม่เดือดเนี่ยใส่ไปไม่ได้นะมันคาว
ใช่
นี่ก็มีความรู้นะหนูอะ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉงนะคะ หลังจากที่เราไปเดินตลาดช็อปวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาทำเมนู เมนูแรกของเราวันนี้คือ
ต้มยำเต้าหู้ดำนะคะ
ต้มยำเต้าหู้ดำ พระเอกของเราก็คือค่ะนี่เลยเต้าหู้ดำนะคะ
เต้าหู้ดำ
เขาบอกว่าเป็นเต้าหู้ดำมีที่นี่ที่เดียวที่จังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารสชาติจะต่างกับเต้าหู้ขาวยังไงนะคะอ่ะโอเคเริ่มเลยจ้ะ
ก่อนอื่นนะเราก็หั่นเครื่องเคียงก่อนนะคะ
เอาล่ะ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหนี่ ไม่ธรรมดานะคะ พี่นกเขาบอกว่าเขาเคยเป็นเชฟภัตตาคารมาก่อนด้วย ดูจากวิธีการหั่นก็ได้นะคะ เนี่ย อีกนิดเดียวจะเข้ามือแล้ว
<laughs>
มีอะไรให้หนูช่วยบอกได้นะ หนูก็เป็นแม่ครัวเหมือนกัน ทุกเช้าต้องต้องเข้าครัวตอนนี้เดี๋ยวนี้ นี่ ต้องเข้าครัวนะคะ เหมือนกันเนี่ยทุกเช้าเลย เข้าไปทาน <laughs> ไม่ได้เข้าไปทำทำอาหาร อ่ะเดี๋ยวมีมะนาวมะนาวนี่ต้องหั่นไหมคะ
หั่นค่ะ บีบก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเอาน้ำใช่เม็ดทิ้ง
อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาเม็ดออก อ๋อ ลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยนอกจากได้กินอาหารอร่อยแล้วนะคะ ก็ยังได้มุกกลับไปด้วยนะคะ
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวพี่เตรียมเลยเดี๋ยวไอ้หั่นมะนาวให้เออเดี๋ยวไอ้บีบมะนาวให้อ่ะโอเค ได้มะนาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เรามี หนองโพ หนองโพตอนนี้นะคะ อยากจะบอกว่ามีหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยสำหรับเด็กนะคะ มีตั้งแต่รสหวานรสจืด แล้วก็ช็อกโกแลต นอกจากมีนมแล้วนะคะ เขาจะแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นไอศครีมด้วย และอยากจะบอกนะความพิเศษของนมหนองโพนะคะ ถ้าเป็นรสจืดเนี่ย เราสามารถนำมาปรุงอาหารด้วย นอกจากนั้นแล้วนะ นี่ น้ำเกลือแร่เลยค่ะ วิตามินยัน <laughs> นะคะ ดื่มแล้วสดชื่น ดื่มแล้วมีประโยชน์กับร่างกายอ่ะตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
เราก็จะหั่นเต้าหู้เป็นสองส่วนนี้นะคะ
อ่า เป็นลูกเต๋า
ไม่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 เต๋าทำแบบนี้เลย
ไม่เต๋า
เพราะว่าถ้าเล็กปั๊บมันเวลาเราไปทอดมันจะไปต้มมันจะเละ
เละ อ๋อ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็หั่นเป็นแบบประมาณ
ใช่ใช่
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่ค่ะ
เล็กมากไปมันจะเละนะคะ อ๋อโอเค มันน่าจะต้องมีรสชาติมากกว่าเต้าหู้ขาวธรรมดาเนาะ
เต้าหู้ดำต้องที่โพธารามที่เดียว
โพธารามที่เดียว
ที่อื่นจะไม่มีใช่ ที่นี่จะทำสดๆทุกวันนะคะ แล้วก็เอามาขายทุกวัน คนกรุงเทพที่มาเที่ยวที่นี่ก็เขาก็จะมาเน้นซื้อเต้าหู้ดำโอเค
อืมอ่ะเดือดแล้วค่ะเดือดแล้ว เราใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะในในในการที่หมูสุก
เราก็ ต้มประมาณห้านาทีนะคะ
แล้วเราก็ใส่
เราก็จะใส่เกลือนะใช้เกลือช่วย
ใส่เกลือลงไปก่อน คือการเคล็ดลับของการทำต้มยำเนี่ย อะไรที่คิดว่าเป็นเคล็ดลับที่แบบเคล็ดลับที่สุดที่ให้มันออกมาอร่อย
ก็จะมีเกลือ แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา
มะนาว
อืมกะเพรานี่ก็คือ
กะเพราก็ต้องเป็นกะเพราบ้านแบบนี้นะ ที่เราไปดูที่ตลาดเมื่อกี้ตอนเช้าเนาะ
ใช่ ต้องเป็นกะเพราบ้านถึงจะหอมนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมใกล้ที่จะไอได้ชิมอาหารอร่อยๆจากร้านอะไรคะเนี่ย
ใช่ โรงนาซันตาเฟ่ค่ะ
ไปทานได้ที่ร้านพี่แล้วพี่เขาเนี่ยลงมือ cooking เองเลย อ๋อเราต้องใส่เต้าหู้
ใช่ค่ะ ต้องใส่เต้าหู้ดำลงไป
ลงไป ลงอ๋อหลังจากที่หมูสุกแล้ว หมูสับเนี่ยเคล็ดลับมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำไม่เดือดเนี่ยใส่ไปไม่ได้นะมันคาว
ใช่ ใส่น้ำปลานะคะ
จะชอบ
น้ำปลากับมะนาวนะ
อ่า
น้ำปลาอย่างด
น้ำปลากี่ช้อนคะ
ี หนึ่งช้อน พอแล้วค่ะ หนึ่งช้อน
สองช้อน
ใส่กะเพราแล้วนะคะ
ใส่กะเพราช่วงนี้เป็นช่วงที่ใส่กะเพรากะเพรานี่ใส่ทีหลังเลยใช่ไหมคะ
เพิ่มความหอม ใช่ค่ะ
อ่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมีพริกเอ่อแล้วก็มะนาวน้ำปลาอยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปตอนที่ใกล้จะยกใช่ไหมคะอ่ะเชิญเลยค่ะรวบเข้าไปวิกลิ่นหอมอ่ะคือการทำอาหารทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เราต้องใช้รสชาติของความเปรี้ยวของมะนาวเนี่ยแนะนำเลยค่ะคุณผู้ชมให้ใช้มะนาวสดเท่านั้นแล้วรับรองเลยว่าอาหารอร่อยแน่ๆอืมเราก็เคยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะเมนูต้มยำเต้าหู้ดำเปิ๊บเปิ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูที่มีชื่อว่า
ต้มยำเต้าหู้ดำหมูก้อนนะคะ
นี
ของโพธาราม
่อร่อยหรือไม่อร่อยไอต้องลองชิมค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
เนี่ยขนาดทำแบบ ไวๆนะ เต้าหู้จะมีความหวาน ถ้าเป็นเต้าหู้แบบเต้าหู้ขาวปกติอ่ะจะไม่มีความหวานนี่แสดงว่าความหวานนี่มาจากการอ่า
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เข้าไปต้ม
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนา
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตุ๋นเต้าหู้ก่อนเนาะ
ติดตามสนุกสนานมาครบ
ตุ๋นตุ๋นต้มเต้าหู้ถ้าใครอยากจะมาทานนะคะอาหารอร่อยอร่อยอย่างนี้ต้องมาได้ที่
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่
โรงนาซันตาเฟ่อาหารป่า
อ
นะท่านที่
โพธาราม
่าขอฝากไว้ด้วยนะคะเพราะว่าคุณพี่เขาเนี่ยลงมือทำด้วยตัวเองเลยค่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่นกนะคะเจ้าของ
เคารพ
ขอบคุณนะคะ
ร้านนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะนมสดหนองโพนมโคแท้ๆนะคะแล้วก็น้ำเกลือแร่วิตามิน
ลากสลายสลบ
จากยันฮีค่ะโอ
ยกขยี้สุขีช่องสามสารน่าติดตามสนุกสนานพานพบ
้ทั้งสองอย่างนี้ก็โหอันนี้ก็สุขภาพอันนี้ก็สุขภาพ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะมาเจอเจอกับไอซี่ตรีชดาได้ในรายการยกโขยงยกขยี้นะคะทุกๆวันอาทิตย์ทางช่องสามเอชดี
ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ ตื่นก็ยกกันไป
ค่ะ
ยกขยงความใหญ่ตื่นแต่เช้าเราไป
สำหรับวันนี้ไอซ์และก็พี่นกต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
เที่ยวไป
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป
ะ
ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ